ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามโค้งสุดท้ายของแม่หลุ่ยนะคะ แม่หลุ่ย ฝันดีนะคะ โค้งสุดท้ายฝันว่ามีคนขนข้าวมาให้นะคะ เต็มรถนะคะขนข้าวมาให้หลายกระสอบนะคะ เป็นกระสอบเต็มรถนะคะ มั่นใจว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มาสัมภาษณ์แม่หลุยเด้อค่ะแม่หลุยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะคะ
สวัสดี FC
มาตามโค้งสุดท้ายเลยบ่ค่อยเจอแม่หลุยเพิ่นจะเป็นคนบ่ว่างงานนะคะ
ทุกคน
เพิ่นไปรับจ้างปลูกมันเสียหญ้ามันเสียหญ้าอ้อยบ่ค่อยเจอกันบางครั้งเพิ่นก็ไปหาปลาซิวกับพ่อสายมาขายนะคะพ่อสายไปไส
ไปหาปลานั่นแหละ
ไปหาไสแม่
คนแม่เคียนบ้านเฮาพุ่นแหม
เพื่อนบ้านน้องโน่พุ่น
บ่นี่แม่เคียนว่างลิ้นฟ้าเฮานี่แม่
โอ้นี่ ได้บ่แม่ไปทุกมื้อบ่
เพิ่นนั่นเมื่อวานเพิ่นได้อยู่ได้ปลาซิวได้ปลาใหญ่ ได้ปลาดุกมาปนนั่นล่ะ
มันไปหาปลามาขายเด้อค่ะ นะคะงวดที่ผ่านมานะคะของแม่ลุยกับเขา09นะคะ FC ฝากมาให้แม่ลุยมีพี่น้อยฝากมาให้แม่ลุย200นะคะ
จ้ะ
ถึงมือละเด้อค่ะ
ขอบคุณ FC หลายๆเด้อ
นะคะ ฝันอีกบ่โค้งสุดท้ายอาจจะ
เอากัน ฝันอยู่เด้เมื่อคืนฝันว่าจะผู้ใดเอาข้าวให้เต็มรถนี่
เอาเขามาให้
รถอยู่เฮานี่แม่ เป็นกระสอบแม่เต็มถุง ใส่ถุงปุ๋ยข้าวเปียกเฮานี่
ข้าวสารหรือ ข้าวเปลือกเอ้าคันฝันว่าไม่ควรเอาเขามาให้เลขเขาแล้วได้แม่ ได้ซื้อเลขไว้บ่
บ่แล้วก็ว่าสิซื้ออันซุ่มบอกนนทยาไว้แม่
ปล่อยต้องงวดถ้าหนูจำบ่ผิดมันมีโตได้เนาะ
มี05
มี93นำบ่
มี593ตัว3ตัว
593แล้วก็05มันบ่แม่ปล่อยไปมีสองคู่เท่านี้เด้อเนาะ
แม่น
หลังจากนั้นก็บ่ทันฝันหยังเลย
บ่ก็หัวก็มาฝันนี่แหละฝันว่าเขาเจ้าเขามาให้
ฝัน
ฮอดบ่จักว่าผู้ใดมาให้แต่ว่าเป็นผู้ชายเด้ ที่แรกเพิ่นว่าสิให้4ถุง บัดนี้เพิ่นเลยว่ามันหน่อยเอาเต็มรถอยู่นี่ล่ะเพิ่นนะ
เอาคือฝันดีแท้เอามาให้อยู่ไส
เอามาให้อยู่เฮียนนี่แหล้ว เพิ่นว่าอั่น เดี๋ยวมาให้ สิมาให้กินนั่นล่ะ ที่แรกไปขอเพิ่น6ถุงเพิ่นว่า6ถุงบ่พอกินดอกว่าซั่น ก็เลยเอาเต็มรถอยู่ลงมาให้บัดนี้
คือฝันดีแท้
ขอเพิ่น6เพิ่นเลยให้เต็มรถแหม บัดนี้ ฝันดีใจว่าซั่นว่าได้เข้าหลาย
จ้า
ดีใจหุ่มๆตื่นมายามเช้าลูกชายเลยโทรมาแต่นอก
จ้า
แม่ โอนเงินให้เราได้2,500ไปเอาเด้อพะนะ
เอา
เลขก็สิบ่เข้ากันว่าดีติ
<laughs> ว่ามันเลขอยู่ในนี่มันมี ที่ปล่อยไป593กับ05นะคะคันมันตัด593นี่มันสิตัดได้59 53 93เลขลูกชายมันบ่แม่ตัวนี้
แม่น
ถ้าแม่เน้นแม่สิเน้นตัวใดคะ หนูว่าเลขต้องเข้าแล้วนี่
ยังว่าจังไหนจังฝันว่าได้เขา ได้เขาเต็มรถอยู่เต็มคักเต็มเลย เอากันมีสองตัวเนาะมันก็มัก05กับ59นั่นล่ะ
จ้า มัก05กับ59 593บ่ได้มัก
93ก็มักอยู่แต่ว่ามันมักสองตัวนั่นหลายกว่า
อ๋อมัก59กับ05
เพราะว่าเฮาฝันว่าได้เขามันก็ต้องมีเก้า เนาะ
แม่น
93มันเป็นเลขลูกชายดอกเลขตามอันที่ฝันได้ก็05นั่นล่ะ
จ้า
อันที่มักคักมัน59นั้นเป็นอายุแม่เด้ ฝันว่าเพิ่นเอาเขามาให้
เน้นหนัก เน้นหนักคือ59
วันนี้จังได๋ยังลูกชายหาเลขก็บ่พอเด้บัดนี้ผู้ใดน้อเป็นผู้เอาอั่น เขามาให้คิดซื้อก็บ่ออกสุเทียมันสิจื้อได้เด้
แม่นคันแม่ฝันว่าผู้ใดเอาของมาให้มันชอบออกอายุเพิ่นแม่นบ่ออกอายุเพิ่นกับพ.ศ.เกิดเพิ่นแม่นบ่อันนี้บ่รู้ว่าไผเอามาให้
เออก็มีแต่เพียงว่าลูกชายตื่นมายามเช้าว่า อันฝันว่าได้เข้าเต็มรถแล้ว
จ้า
ตื่นขึ้นมาประมาณ7 โมงเช้านี่ล่ะ
เพิ่นเอารถหยังใส่ข้าวมาให้จำ
รถยูเฮารถ
บ่มีทะเบียนแม่นบ่
บ่รถยูเฮาธรรมดานี่แหม
เออๆๆๆ
มีแต่ว่าคันเอา6ถุงบ่พอเราเต็มรถโลดว่าซั่น
อืม
บัดนี้เลยว่าเดี๋ยวข้อยสิยูมาส่งเฮียนเด้อแล้วว่า
แม่บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่
บ่
ที่หนูสอบว่ามันหยังหนูอยากรู้ว่าคันแม่ซื้อไว้เลขตัวนั้นมันจะเข้าน่ะฝันว่ามีคนเอาข้าวมาให้
ก็เลยว่ามันต้องแม่นตัวนี้แหละเพราะว่าตื่นยามเช้ามาฝันความสิแกล้งเด้
อื
บัดนี้ตื่นมา
ม
ลูกชายโทรมาบักหลายสายได้แต่7 โมง แม่ไปเอาเงินเด้อ2,500เด้อส่งมาให้เอาหัวก็ไปฮอดหมู่บ้านนี่เด้
อืม คือดีแท้ไปประเทศใด
ก็เลยว่าโอ้ ไปประเทศศิลปิน
อืมส่ง
ธรรมดากันฝันว่าได้เข้านี่มันสิได้เงินเด้พะนะเว้ากัน
เงินมาหา ก็ตื่น
ตื่นขึ้นมาแกล้งแล้วเว้าความฝันเด้นี่
มาได้เงินอีหลีฝันเป็นจริงได้2,500 อืม
เออ เลยว่าแต่เก่ากันข่อยฝันสิข่อยสิได้เงินเด้พะนะ
เพิ่นเน้น 59เด้อค่ะเน้น59 กับ05นะคะ
อืม
คลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายยังเป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องพิจารณานะคะ
อืม อืม
เป็นแนวทางนะคะ
แต่เปลี่ยนแต่เลข 93เลขลูกชาย 593
มี FC มาบอกให้นนทิยาไปตามแม่หลุยอีกหน่อยแม่หลุยฝันเห็นตามเพิ่นบ่ค่อยเจอกันนะคะ
อืม
เวลาบ่ตรงกันนะคะ
อืม แต่ยังว่าเงินแม่นมัน
นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
เพิ่นสิเน้น 50ตัวเก่าสิได้0550เพราะว่าผู้ส่งมาก็บ่ได้ถามกันนี่ อัน
คลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายยังค่ะเป็นหนูฝันหนูว่าเลขเข้าแล้วเพราะเลขมีแค่สองคู่เนาะ
แต่ยังว่าฝันว่าจังไดไปขอเพิ่น6ถุงเพิ่นละให้จนว่าอยู่ลงมาบ่ได้เด้อยู่แต่เทิงโน่นเพิ่นละมาเฮียน
อื
เพิ่นเลยว่าโอ้ยเดี๋ยวสิอยู่ไปส่งดอกมันเต็มรถครับพ่อจนว่าล้นรถอยู่ออกมาบ่ได้เขาเปียกเฮานี่เต็มถุง
ม ฝันดีฝันดีให้ เข้าแล้วนี่
อืม
ที่สังเกตดีๆ พี่น้องเลขมันมีแค่593กับ05ปล่อยไป แต่ว่านนทิยาตัดให้เฉยๆ 593ตัดเป็น59
อืม อืม
59 53 93แต่ว่าตัวแม่เพิ่นเน้นจริงๆคือ59กับ05นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แม่หลุ่ยนี่เป็นคนฝันแม่นเด้อพี่น้อง FC พิจารณานะคะ เข้า3งวด 4งวดนะคะ
มันสิเข้าคือเก่าบ่ซั่นนะ
เพิ่นฝันแม่นถ้านนทิยาว่าเพิ่นฝันดีฝันว่ามีคนเอาข้าวมาให้เลขอยู่ในนี้ต้องเข้านะคะบ่รู้ว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างจะเข้าหาง
อืม อืม เอามาสุเทียนฝัน
ใดก็บ่มีผู้ใดรู้
แม่ฝันไปบ่ก็ยังว่าอยู่เมื่อคืนจังได๋มาฝันเนาะ ฝันก็มาพอดีนี่
อืม อืม
ล่ะฝันได้เมื่อคืนเลยฝันว่าที่แรกว่าก็สิอยู่เอาดอก หกถุงมันอิหยังสิพอกินมันก็สิเอาให้พุ่นน่ะจนว่ามาบ่ได้รถอยู่เฮามันคันน้อยเมืองล่ะจนว่าล้นรถออกมาไม่อยู่ลงมาบ่ไหวเพิ่นเลยว่าไปไปเสียงผู้ชายเด้ลงเมียก่อนเดี๋ยวข่อยเอาเมียส่งเจ้าพุ่นน่ะ
อืม จ้า จ้า
ฮอดบ่จักว่าผู้ใดเอามา
อืม เนาะ ถ้าปกติแม่ฝันว่าผู้ใดเอาของมาให้มันจะออกอายุเพิ่นเนาะ
เออ แม่นก็คือจังฝันเกี่ยวยายเขียวนั่น
ออกอายุหรือออก อายุหรือออกพ.ศ.เกิดเพิ่นเนาะ
ออกพศเกิดแล้ว
อืม
บัดนี้พอดีจังได๋อั่น แต่ว่าเสียงผู้ชายคุ้นๆอยู่เด้ ฉันว่าสิแม่นผู้เก่ามันก็ออกไปแล้วเนาะคล้ายๆคือจังเสียงพี่อ้ายนี่ล่ะพศเกิดแล้วก็06แม่นมันก็ออกไปแล้ว
จ้า06ก็ออกแล้วที่หนูบ่ลงนี่ว่าเอามาให้อยู่บ้านบ้านเลขที่แม่น 106 บ่แม่นบ่
เออ มันออกแล้วเพราะว่าผู
ก็เลย้บ่เว้าถึงบ้านเลขบ้าน
เสียงแว่วๆนี่ผู้เอาเข้ามาส่งนี่คือเสียงพี่อ้ายนั่นล่ะ ลงมาส่งเฮียนก็บ้านเลขที่60แม่นบ่เพิ่นก็เกิด06คือกัน
จ้า
แต่ว่าเสียงคล้ายๆได้จักบ่มั่นใจดอก เสียงคล้ายๆคือเสียงพี่อ้ายนั่นน่ะอยู่มาส่ง
อืม อืม
เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาไปส่งดอกเอาหกถุงบ่พอดอกสิให้รุ่นรถพุ่นล่ะพะนะ
อืมฝันดีเนาะแสดงว่าเลขเข้าแล้วนี่บ่รู้ว่าสิเข้า59หรือเข้า93หรือเข้า 05
อืม บัดนี้เลยว่าโอ้ยบอกกับพ่อใหญ่นั่นว่าข่อยฝันจังสิเลขเขาก็สิได้เงินเด้แต่เพิ่นก็สิได้เงินเด้พะนะบัดนี้
<chuckles>
เสียงโทรศัพท์ก็บ่ได้ยินเนาะ
ตื่นมายามเช้าได้อีหลี <chuckles>
ลูกชายเลยว่ามารับโทรศัพท์นี่เป็นหยังอ้ายโทรมาแล้วว่าซั่นว่าเพิ่นบอกเจ้าไปเอาเงินว่าซั่นได้กดเบิ่งในโทรศัพท์ มันเลยว่าอั่น ส่งมาให้2,500ได้แม่เว้าจบก็เลยกดเบิ่งในโทรศัพท์แม่นอีหลี
อื
2,500 มันสิมีสลิปมาพร้อมเนาะ
ม จ้าแม่นมีสลิป
นั่นล่ะ เอ้ากูหมานแล้วตัวกูฝันเมื่อคืนนี่จ้ะดอก
<chuckles> ฝันแม่นปานนั้นตั่วฝันมีคนเอาข้าวมาให้สิได้เงินได้อีหลี
<laughs> ฝันว่าเพิ่นเอาข้าวมาให้
อา
ผู้ลูกก็ว่าเดี๋ยวไปท่านได้มีเงินเด้พะนะเอาหัวก็ไปมือเดียวนึง
ไปเฮ็ดงานหยังแม่อยู่ประเทศ
ไปติดสติกเกอร์อยู่ศิลปิน
อื มบริษัทส่งไปแม่นบ่คะ
บริษัทส่งแต่ว่าเฮา คานเดินทางนี่ออกคนละครึ่ง
อืม
เขาเจ้าซอยครึ่งหนึ่ง
โดนปานใดได้กลับมา
บ่ไปโดนดอกเฮ็ดสัญญาไว้5 ปีบางเที่ยก็2 อาทิตย์3 อาทิตย์จังซี้
ฮะ
ได้ไปแล้วยามเขาเอิ้นก็ไปใหม่อีกดิ
เฮ็ดสัญญา5 ปีแต่ว่าไปเทื่อละ3 อาทิตย์กลับมา
อืม
กลับมาแล้วไปใหม่เอ้าคือเที่ยวดู๋แท้บ่เปลืองค่าเครื่องบินบ่แม่
จักแล้ว
เอ้า
เขาเจ้าของวางซั่นเนาะอันงานคันแล้วเร็วก็ได้มาเร็วคันเวลาอั่นเขามีงานเขาก็สิติดต่อเฮามาเฮาก็ไปใหม่อีกแหม
อืม จ้า
งานมันบ่ต่อเนื่อง
อืม อ้าวขอบคุณแม่หลุยหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
อืม
FC โชคดีแนวทางของแม่หลุยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หว่านข้าวเด้อพี่น้อง เกิดบ่ค่อยดีนะคะ บางหม่องกะถี่บางหม่องกะบางนะคะบ่หนานะคะ แถวบ้านนนทิยาบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ ตามท้องไร่ท้องนานะคะ